สวัสดีนักลงทุนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวสารประจำค่ำคืนที่ สิบเจ็ด เดือนธันวาคม อย่าลืมในส่วนของตัวบริการห้อง Signal คูเปานะครับ ห้องนี้มี win rate แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ใครสนใจ แอดไลน์ ไอ ดี ด้านล่างได้เลยครับ ขยับราคาขึ้นมานิดนึงเป็นห้อง Sig วี พี ของอาจารย์พี่หมีนะครับ ในห้องนี้เรามีการเทรดสดชนข่าว ที พี เอส แอล ชัดเจนครับ และในส่วนของตัว Eightcap เป็นโบรกเกอร์ที่มีความน่าเชื่อถืออันดับที่หนึ่งในประเทศออสเตรเลีย
ประสบการณ์บางอย่าง คุณคือผู้กำหนด ให้อิสระกับทุกความรู้สึกที่เหนือกว่า
สวัสดีนักลงทุนนะครับ สถานการณ์ประจำช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีนี้นะครับ โดยรวมเนี่ยตลาดก็ยังตกอยู่ในสถานะแบบ risk on อย่างเห็นได้ชัดเลยนะฮะ โดยเฉพาะในส่วนของตัวสกุลเงินออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ แล้วก็สกุลเงินปอนด์ครับทุกท่าน ตัวนี้ถามว่า เอ๊ะ แล้วมันทำไมมันถึงแข็งค่าขนาดนี้ครับคุณ หลักๆแล้วเกิดจากการที่ดอลลาร์อ่อนค่า พอดอลลาร์อ่อนค่าปุ๊บมันหนุนบรรดาสกุลเงินหลักทั้งหมดเลยครับ รวมถึงสินทรัพย์ปลอดภัย แล้วก็สินทรัพย์เสี่ยงทุกตัวเลยที่ตรงข้ามกันแต่ทีนี้ในส่วนของตัวปัจจัยเนี่ยก็เกิดจากการที่ธนาคารกลางสหรัฐครับกล่าวว่าจะมีการอัดฉีดอย่างต่อเนื่องเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจครับทุกท่าน การอัดฉีดเนี่ยมันก็จะส่งผลลบต่อในส่วนของตัวสกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์อยู่แล้วนะครับ นอกจากนี้ ประเด็นในเรื่องของการเจรจาเกี่ยวกับมาตรการทางภาครัฐเนี่ยก็ดูแนวโน้มคล้ายๆจะบรรลุในเร็วๆนี้ด้วยเหมือนกัน ก็เป็นปัจจัยกดดัน ยู เอส ดอลลาร์ทั้งหมดทั้งมวลนี้ยกระดับให้กับราคาทองคำมีการปรับตัวสูงขึ้นครับนักลงทุน ในส่วนของตัวสินทรัพย์เสี่ยงอย่างราคาน้ำมันรวมถึงตลาดฟิวเจอร์สหรัฐก็ยังบวกอยู่ทั้งกระดานครับ สะท้อนให้เราเห็นว่า ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีในค่ำคืนนี้นะครับ ตลาด Wall Street จะเปิดตัวเข้าสู่แดนบวกทั้งกระดานเลยครับผม บางคนถามต่อว่า เอ๊ะ คุณแล้วทองคำเนี่ยจะไปต่อได้หรือเปล่า คือถ้าเราคุยกันในเรื่องของตัวข่าวสารทองคำยังขึ้นได้เรื่อยๆครับ ยังไม่ได้มีปัจจัยลบนะ เพราะว่าแนวโน้มเกี่ยวกับมาตรการกระตุ้นนี้ยังดีอยู่ แต่ถ้าคุยในเรื่องของตัวเทคนิคนักลงทุนอาจจะต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องของตัวแนวรับแนวต้านสำคัญ อาจจะมีการเทขายทำกำไรเป็นบางส่วนก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันครับ เพราะว่าในเรื่องของตัวข่าววัคซีนตอนนี้เนี่ยแทบจะไม่มีผลกับในส่วนของตัวราคาทองคำแล้วนะครับ ถามว่าเพราะอะไรครับที่มันอาจจะไม่ส่งผลลบตลาดเนี่ยขานรับกันไปเกือบจะทั้งหมดแล้วครับทุกท่าน และนี่ก็คือการสรุปข่าวสารในค่ำคืนนี้นะครับ สวัสดีครับ